Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ครับผมสวัสดีครับนานานักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องสมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับวันนี้ขึ้นแพสี่ของอาจารย์จ่อยคันไหลนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับรอพร้อมทีมงานแล้วขึ้นเรือประมาณแปดโมงครับผม วันนี้มา จุดนัดพบที่ท่าเรือนะครับผมเดี๋ยวรอทีมงานแล้วรอ อาจารย์จ่อยคันไหลมารับนะครับผมขอติดตามรับชมว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับแพสี่จ่อยคันไหลครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กับผมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เดี๋ยวเรามาเตรียมของแล้วขึ้นเรือกันประมาณแปดโมงครับผมคอยติดตามรับชมครับ ครับผมวันนี้มากับทีมงานหน้าดินสองสามคนครับผมต้องขอสวัสดีนะนะครับผมกับอโนตนะครับผมโอ้วันนี้อุตส่าห์มาร่วมลงแพด้วยครับวันนี้จะหาบหรือจะแห้วเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับรับรองไม่มีแห้วครับผมวันนี้ครับจะอยู่ที่ว่าจะได้ปลานิลยี่สกหรือว่าตะเพียนกันนะครับเดี๋ยวคอยไปลุ้นกันนะครับผมรออาจารย์จ่อยมารับครับผมคอยติดตามรับชมครับผม
ครับผมนี่ครับ น้องน้าหน่อย
ครับผมตอนนี้ลงแพอาจารย์จ่อยคันไหลนะครับวันนี้ขึ้นที่แพสี่แล้วกับทีมงานนะครับอาจารย์โน้ตนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเบ็ดยี่สิบสามสิบคันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมวันนี้ วันนี้ลุยเต็มพิกัดนะครับผมกับแพอาจารย์จ่อยคันไหลนะครับผม แพถึงแพตรงโน้นนะครับผมเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมบรรยากาศท้องฟ้าวันนี้น่าจะสดใสนะครับน่าจะตกโปรยปลายนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จ่อยมากครับผมโอ้ที่มารับมาส่งเราวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับช่องสมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับผมฝากติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องสมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับกับนาชาติฟิชชิ่งครับวันนี้ลงหน้าดินไปทั้งหมดประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คันครับผม กับทีมงานของนันโน้ตนะครับผมวันนี้มาร่วมตกหน้าดินด้วยกันครับกับแพสีของอาจารย์จ่อยคันไหลนะครับผมโอ้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะแตกหรือเปล่านะครับนาโน้ต
หมายจะแตกหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ครับ
กับทีมงาน หมายแตกหรือว่าเหยื่อแตกก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับเดี๋ยวทยอยลงเบ็ดกันแล้วมาลุ้นกันครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับช่องเล็กๆนะชาติฟิชชิ่งครับผมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับ ติดตามรับชมแล้วเป็นกำลังใจให้ได้ครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดวิดีโอนะครับผมลองมาลุ้นมาชมครับผมเดี๋ยวเรามาลงเหยื่อกันเลยครับผม ผมเดี๋ยวมาลุ้นตัวแรกครับผม มีตอดอยู่ครับ น่าจะตะเพียนครับ
ตัวแรกใครจะได้ครับ
เพียนแน่เลย เหยื่อปลาตะเพียนนะ ครับผมโหนาติ๊กปลาตัวแรกครับโอ้ตะเพียนตัวสวยๆครับผม
หอย เรียกหอย
นี่แหละครับตัวที่อยากได้ครับผมโอ้โห
หอดหอยติด
สวยเลยครับสามนิ้วครับผม
โอ้หอยกินโอ้มันดูมันดูดดูดเอ็นเข้าไปสิ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ติดต่อ
โอ้กินเบาๆนะครับ
ปลากินว่ะ ปลาต่อนี่ว่ะ
ทีเดียวเจอตอซะแล้วครับผม ไม้ที่สองครับ
ต่อเยอะว่ะ
ช่วงกลางน่าจะมีตออย่างที่เขาว่าครับผม
ช่วงนี้เนี่ย ตีไปใกล้ๆเอง
ออกไหม
มีปลาไหมล่ะ
เบาจังวะ
เบาก็ต้องน่าจะเป็นตะเพียน
น่าจะเป็น เอ็นหรือเปล่าวะ พอดึงขึ้นมาปุ๊บปล่อยหย่อนหลุดอ่ะ
เอ็นเนี่ย
อืม
ดีนะคันไม้ไผ่เขาไม่หัก
คันไม้ไผ่ไม่เท่าไหร่หรอก
มีปลาอยู่นี่กัน
นี่ตะเพียนซิ่ง
นะครับเหมือนวิ่งอยู่ครับผม
ไอ้สว้ยครับ
โอ ตะเพียนสวยๆมาอีกแล้วครับ โอ้โหตัวที่สองครับติ๊กสุดยอดมากครับผมวันนี้
<laughs>
นำไปแล้วครับผม
เบ็ดสองคันกินสองคันเลย
เบ็ดสองคันกินหมดเลยครับ
แน่นอนจริง
ไอเราก็มีไซส์ซะแล้วที่ไหนได้เอ็น
ครับผมตอนนี้มาดูบรรยากาศแพจ่อยคันไหลครับผมลมค่อนข้างแรงครับผม ตอนนี้ก็ลงหน้าดินไปแทบจะรอบแพเลยนะครับผม ยังค่อนข้างเงียบครับ นาทีเพิ่งได้ตะเพียนไปสองตัวนะครับผม นอกนั้นก็เงียบเปลี่ยนเหยื่ออย่างเดียวครับผมวันนี้ ผมนึกว่าจะมาทะเลวันนี้ครับ เวียนหัวเวียนเกล้าไปหมดครับไม่อยากเปลี่ยนเหยื่อเลยครับผม เบ็ดไม่ใช่น้อยๆนะครับผมดูครับ รอบแพเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังทยอยเปลี่ยนอยู่ครับ แพก็โยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยครับ มาดูเรื่อยๆครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับครับโน้ตเอาแล้วครับ กดไปอาจจะไม่ค่อยแรงครับ
เอา
โอ
ได้เลย
้ปลาหลุดไปซะแล้วครับ ใกล้นะครับโอ้ เอาไม่อยู่ครับผมมาแล้วครับผมโอ้โห หลายตัวแล้วครับวันนี้ดึงอยู่คนเดียวครับผมวันนี้ครับ
เปลี่ยนสิ
ทางนี้ก็เงียบๆครับผม
ถามไอ้หนุ่ยดิกูเดินวนมาขันหลายรอบแล้วว่ามันทำไมมันหย่อนวะ
โอ้
เบ็ดกูขาดแต่ที่กูเดินสาย
เปลี่ยนเหยื่อต่อไปครับผม ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเย็นๆแล้วนะครับปลายังเงียบอยู่เลยนะครับหลังจากฝนตกมาครับ น้ำก็นิ่งปลาก็นิ่งครับวันนี้ตะเพียนสองนิ้วตัวเดียวครับวันนี้โอ้โห น่าหนาใจครับผมวันนี้
เป็นที่น่าเป็นที่น่าผิดหวังมาก
เบ็ด เบ็ดเกือบโอ้คนเดียวก็เกือบยี่สิบคันแล้วครับ ยังไม่มีปลากินนะครับ วันนี้ก็ทีมงานนาโนตนะครับก็ยังดีกว่านะครับยังได้ปลาสามสี่ตัวอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นช่วงเย็นอีกสักรอบนึงครับว่าจะเป็นยังไงครับผมคอยติดตามรับชมครับ
สู้ๆครับ สองไม้สองตัว อืม
ไกลเกิน
โอ้โห
ตาตีไกลเกินผมเป็นหลักเป็นหลัก
ไปไกลขนาดนี้เลยนะป๋า ไกลเกินอีกแก เฮ้ย ทำไม
ครับผมสวัสดีครับนาย เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับกับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติทุกๆท่านครับวันนี้มาพบกับ การตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับแถวคันดินครับแถวใกล้ๆสนามบาสกับแพจ่อยคันไหลแพที่สี่นะครับผม วันนี้มาตกเกือบสามสิบคันครับกับทีมงานของนาโน้ตนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมอ่าวันมากินแห้วด้วยกันวันนี้ครับผมโอ้โหได้แห้วขนาดใหญ่ถึงวันนี้ไม่ได้ปลาก็มีมิตรภาพดีๆให้กันครับผมวันนี้เอ่อเรื่องปลาไม่เท่าไหร่ครับหมายธรรมชาติครับเป็นแบบนี้แหละครับได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่วันนี้ค่อนข้างแปลกนะครับผมวันนี้
ครับผม ปลาไม่กิน
โอ้ปลาไม่กินเหยื่อเลยครับหรือว่าเป็นวันอาทิตย์แห่งชาติก็ไม่รู้นะครับผมโอ้ปกติมันก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วครับแต่พอดีอาศัยแพมันก็น่าจะกินนะครับแต่วันนี้แปลกไม่กินเหยื่อเลยครับวันนี้ ไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะนะทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมครับช่อง somchat fishing thailand ต้องตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติในปีที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับอย่างน้อยก็พอได้ตัวครับก็ถือว่าไม่เหี้ยวซะทีเดียวครับตะเพียนเล็กสองตัวครับผมวันนี้
ยังมีมายังมีมามีมีสองสามตัวอยู่
<laughs> เออ น้อยก็มา ตามหาปลาครับวันนี้ได้อัดปลาชะโดไปสองสามตัวครับขาดหมดครับวันนี้ครับโอ้โหดร้ายมากครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมฝาก ติดตามผลงานและกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับส่วน อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อาทิตย์หน้าครับน่าจะลงหลิวเต็มระบบนะครับผมน่าจะเป็นคูซอยสองครับไม่รู้ว่าจะไปฝั่งอบตหรือว่าไปฝั่งอ่างดอกกายครับคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณนั้นนะ
ครับสวัสดีครับ
นะทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ที่มาร่วมคลิปกันในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามใหม่ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็ เวลาเกือบหกโมงเย็นแล้วครับผมกำลังจะเดินทางกลับครับกับทีมงานของนาโนตนะครับผม
หน่อยนะนะ
กับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติกับแพอาจารย์จ่อยคันไหลแพสี่นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณกับทีมงานมากๆครับกับอาจารย์จ่อยคันไหลนะครับ ที่มาให้ลงเทส แพในวันนี้นะครับผม หรือเปล่าไม่ค่อยทราบเลยครับผมกินเกือบทุกแพเลยนะครับวันนี้ครับผม เดี๋ยวดูโอกาสหน้าเราจะมาลองดูใหม่นะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมวันนี้เหี่ยวไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ได้เจอทางทีมงานครับผม ตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับผมเป็นเรื่องปกติครับผมมีกินบ้างไม่กินบ้างครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าคอยติดตามรับชมกันใหม่ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ช่องของชาติที่ไทยแลนด์และตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อีพีที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับผม
ถ้ากินจัดนี่เบ็ดไม่ต้องตีเยอะเลย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ